ประชาสัมพันธ์ที่ดี
ได้ครับ
ยิ้มนิดๆเออลองสิ
ยิ้มนิดๆห้องอาหารวิลล่าคาเฟ่ของเรานั้นมีโชว์มากมายเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว อาหารการกินของเราโดยเฉพาะซีฟู้ดเนี่ยจ้าเหรอ
ฮะ
ไอ้ยา
ทำไม ฮะ
ยุง
ทำไม
เดี๋ยวมาอีกตัวชกนะ
เออ ประชาสัมพันธ์ที่ดี
ได้ครับ
ยิ้มนิดๆเออลองสิ
ยิ้มนิดๆสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพผ่านไปผ่านมาย่านนี้ท่านจะต้องประทับใจแน่นอนเพราะการบริการของเราเป็นอย่างไร
ยิ้ม
การบริการของเรา ตลอดเวลา
ไอ้
เรามีแต่รอยยิ้ม
มันเหมือนไอ้ไข่นุ้ยฮะ เหมือนไอ้ไข่นุ้ยเอาทำเอาธรรมดาดีกว่าแต่ว่าพูดดีแต่มันมือมือมันไม่ได้นะฮะมือไม่มี
บอกให้ยิ้ม
feeling เลยฮะไปยืนไขว้หลังอย่างกับผู้ใหญ่พูดให้เด็กฟังไม่ได้เราต้องนอบน้อมมาแขกนะฮะเออไม่ได้เดี๋ยวก่อนมานี่นอบน้อมมาแขกเข้าใจไหมต้องสวัสดีครับเชิญเลยครับจองโต๊ะหรือยังครับนั่งตรงนู้นตรงนี้พักทานน้ำก่อนอะไรมันต้องมี feeling แต่เสียงมันใช้ได้ไม่ต้องไปไหนเสียงใช้ได้เลยเอางี้ยืนพูดดีๆเดี๋ยวผมหามือมาให้ยืมมือนะฮะเอามือใส่ไปดิมือใส่ไปเลยเออนี่นะปากพูดไปมือไม้ทำไมทำมือไปให้สัมพันธ์ที่ต่างเป็นคนคนเดียวกันลองสวัสดีก่อนดิสวัสดีนะสวัสดี
สวัสดีครับ
เออ ต้องต้องไม่ได้ไม่ได้สวัสดีครับต้องนอบน้อมต้องนอบ อืม
สวัสดีครับ
ฮะ
ข้าวห้องน้ำไม่เคยล้างสักทีเลย
ไปโทษใครก็มือแกเองไม่ต้องไปเกี่ยวไปบอกใครก็ละมือนี่มือแกนะจำไว้นะนี่มือแกปากพูดไปมือไม้ทำไม้ทำมือไป
รู้อยู่แล้วต้องเล่นมุกนี้ สวัสดีครับ ไม่ก้มแล้วแสบจมูก ไม่ไหวใครจะทนได้
พูดไป
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผ่านไปผ่านมาย่านนี้มาที่นี้แล้วท่านสบายใจก็สวัสดีครับ เป็นอย่างไรการบริการของเราท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าประทับใจขนาดไหนทุกท่านสวัสดีครับ เด็กเสิร์ฟของเราเป็นอย่างไรบริการทุกโต๊ะเห็นไหมสวัสดีเด็กเสิร์ฟ
พวกเดียวกันไม่ต้องไหว้พวกเดียวกันเออ
พี่ถ้าทานอาหารอิ่มแล้วนะครับทานเบียร์เย็นๆปวดท้องห้องน้ำเชิญทางโน้นห้องน้ำเราสสวัสดีห้องน้ำ โอ้โหไม่ไหว
ไปวู้ไปไหว้ทำไมห้องน้ำปะโถนี่ก็ไหว้ทียิบเกินไปเนี่ยเขาพูดดีอยู่แล้วปะโถคนเราเนี่ยทำอะไรต้องปานกลางไม่ตึงและไม่หย่อนนี่ไหว้เกินไปอีกนะฮะแต่เสียงคุณใช้ได้นะขอสักคนได้ไหมขอสักคนนึงเออเอาชัยโยชัยโยเอามือใส่ไปดิมือใส่ไปเลยเออลองสวัสดีก่อนดิเหมือนไหม
ได้ สวัสดีครับ
เออ
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านผ่านไปผ่านมาย่านนี้แล้ววิลล่าของเรานี่จุดเด่นที่สุดเลยถ้าท่านผ่านเลยไปแล้วแสดงว่าท่านนี่ไม่รู้อะไรจริงแน่นอนเข้ามาวิลล่าครับ เข้ามาวิลล่าคาเฟ่แล้ว ท่านจะมีแต่ความสบายใจ ขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่สายบัว จากบ้านแพ้ว คุณแม่ชบา จากมหาชัย ที่มาเป็นกำลังใจ ให้มโนราเติม มโนราเฮินล้าน โอ้ไม่ไหว แต่ที่บ้านเฮินไม่มี ปอกเด้ง แม่จ๋าเมื่อคืนตาสุดท้ายเจอสามเด้ง แหวนกระเด็น
โอ้โห โธ่นี่ก็ลำย้อยเกินไป
รำไม่หยุดเลย
ไม่หยุดไม่หย่อนเลยปะโถไม่มีจังหวะด้วยแต่เสียงคุณมันใช้ได้
นะ
ใช้ได้
ได้เหรอ
ขออีกสักคนได้ไหมอีกคนเดียวพอเลย
คนเดียวนะ
เออคนเดียวเอาเอามาญี่ปุ่นใส่ไปญี่ปุ่นใส่ไป เออนี่ว่า โอ้ยแต่คนละสีเฮ้ย โอ้แต่ใช้ได้ใช้ได้เขียวเสวยทาบด้วยอกล่อง ออกมาเป็นชมพู่มะเหมี่ยว ได้ได้ได้อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ลองสวัสดีดิสวัสดีดิ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านมาใช้บริการที่วิลล่าวิลล่าแล้ว เอาทำไมคนรีบอ่ะ มาใช้บริการที่วิลล่าแล้วท่านสบายใจแน่นอนเพราะวิลล่าของเราไม่มีอะไรอีกแล้วที่ว่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ ตุกตุกต้นที่ว่าไอ้อ่านะ โอ้ยมือนี้เป็นสันนิบาต
ญี่ปุ่นก็ไปแกล้งเขาโอ้โถเอ้ยเขาพูดดีอยู่แล้วญี่ปุ่นชอบแกล้งอ่ะเออจริงๆเลยเชียว เออมาเอาขออีกคนเดียวนะอีกคนเดียว
อีกเหรอ
อีกคนหนึ่ง
คนเดียวนะ
เอออีกคนเดียวลองลองเออคุณตุ้ยคุณตุ้ยใส่ไปดิใส่ไปดิ เออนี่ใส่ไปเลยนี่มือนี้เป็นไงนี่เป็นไงใช้ได้ไหม
มือนี้
เออมือแกมีแหมมีเพชรมีทองโอ้เยอะแยะเลยนี่มันต้องสมบูรณ์อย่างนี้โอเคฮะ
มือร่ำรวย ดูแหวนเพชรเสียก่อน
ผมเอง
เห็นไหมมือผมเองนะ ไม่ใช่ทองธรรมดาทองฝังเพชรนะเห็นไหมเอ้า ข้างหลังลอกแล้ว
อย่าไปพูดเลยอย่าไปพูดเลยของเราไม่ต้องพูดเลยของเราไม่ต้องพูด
ไม่ไหว ตายแล้วพ่อคุณอุตส่าห์คุยแป๊บเดียว
ไม่รอไม่รอไม่รอ
สะเทือน
หวัดดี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 ก่อนหวัดดีเขาแต่งตัวก่อนโอ้โห
เออมันแสดงว่ามือรู้จริง
นี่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  อ๋อ
ฉีดอะไรฮะ
วิกซอ
น้ำหอม
เออเออน้ำหอมน้ำหอมสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เออ
แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน
นั่น
ท่านมานั่งที่วิลล่าคาเฟ่แล้วท่านจะนั่งโต๊ะไหนมุมไหน เราคิดเสมอว่าท่านคือบุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญเอา คันเสียแล้ว บุคคลสำคัญคันเสียแล้ว เอาคัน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 อย่าลืมทุกคืนเชิญมาคันกันที่นี่
มาทานที่นี่มาทานที่นี่
มาทานอาหารที่นี้
เออ
เรามีโชว์มากมายแต่เราไม่มีชาร์จแม้แต่สาลึงเดียวแขกผู้มีเกียรติครับมาจัดงานวันเกิดเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่วิลล่าของเรากว้างใหญ่
อะไรฮะ
ยุง ยุงกัดแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรมั้ง
แต่ไม่เป็นไรหรอก
น้องปิดประตู
ปิดประตูดีกว่าฝนตกนี่ยุงวิ่งหนีเข้ามาในนี้ได้ แขกผู้มีเกียรติครับ อย่าลืมนะครับว่า ห้องอาหารวิลล่าคาเฟ่ของเรานั้นมีโชว์มากมายเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว
อะไร
โอ้โห
ไม่อะ
สองตัว ยุงสองตัว
ตัวแรก
ตัวแรก ตัวแรกไม่เท่าเลย ตัวที่สองนี่ใหญ่ขึ้น
ไม่เป็นไรนะ
แต่แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เด็กปิดประตูแล้วไม่เป็นไรนะพี่ชายนะ นั่งทานตามสบายยุงไม่มากแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารกันดีกว่า อาหารการกินของเราโดยเฉพาะซีฟู้ดเนี่ยจ้าเหรอ
ฮะอะไรกันฮะ
ไอ้ยา
ทำไม ฮะ
ยุงตัวที่สามใหญ่จังเลย
ทำไม
เดี๋ยวมาอีกตัวชกนะ
เออ
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย